สวัสดีครับทุกท่านที่กำลังรับชม YouTube ป้างคอมสารคดีนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมจะขอนำเสนอ การสำรวจนกที่หนองกระมัล ตำบลโพธิ์วงค์อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่คอมเมนต์แจ้งเข้ามาว่าให้ไปสำรวจนกที่หนองกระมัลแห่งนี้นะครับ หนองกระมัลเป็นอ่างเก็บน้ำที่มีพื้นที่กว้างพอสมควร อยู่ติดกับหมู่บ้านนะครับมีชาวบ้านกำลังหาปลา วางกับดัก มีปลาสลิดปลาอีจนและก็ปลาอื่นๆอีกนะครับ สำหรับกับดักอันนี้นะครับมันมีชื่อว่าไอ้โง่นะครับเป็นตาข่ายแล้วก็มีลวดเหล็กเสริมความแข็งแรงนะครับกับดักอันนี้ก็ดีนะครับสามารถซ่อมได้เวลามันขาด นี่ก็เป็นป้ายนะครับที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์วงค์ติดไว้ มีข้อความบอกว่าห้ามการล่านกนะครับห้ามล่านกห้ามล่าสัตว์ปีกทุกชนิดนะครับแสดงถึงว่าท้องถิ่น เล็งเห็นความสำคัญของการอนุรักษ์นกในพื้นที่นะครับ สำหรับนกเด่นๆที่นี่นะครับผมต้องยกให้นกแขวกนะครับ เพราะว่านกแขวกเป็นนกที่หายากพอสมควรนะครับ นกแขวกสามารถพบเห็นได้ทั้งตัวเต็มวัยแล้วก็นกวัยอ่อนซึ่งยังไม่เต็มวัยนั่นเอง นกแขวกนับเป็นนกที่หายากพอสมควรนะครับ นกตัวเต็มวัยขนลำตัวสีเทา หัวและคอแกมขาวตัดกับกระหม่อมถึงท้ายทอยและหลัง สีดำ จุดเด่นที่ท้ายทอยมีขนเปียสีขาวสองเส้น แข้งและตีนสีเหลือง นกวัยอ่อนปากเหลืองคล้ำ สันปากดำ หัวและลำตัวด้านล่างสีน้ำตาลมีลายขีดคล้ายกับนกยางกรอกนั่นเอง แต่ขนาดตัวจะใหญ่กว่ายางกรอกนะครับ ลำตัวด้านบนสีน้ำตาลเข้มมีลายจุดยาวจากปลายขนสีขาว นกแขวกนะครับเป็นนกที่ หายากชนิดหนึ่ง ซึ่งพบไม่บ่อยนักต้องพบในพื้นที่ที่เหมาะสมเท่านั้นนะครับ ตามแผนที่การกระจายพันธุ์นกแขวกในประเทศไทยเป็นนกประจำถิ่นแถบภาคกลาง เป็นนกอพยพแถบภาคเหนือเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ การที่สำรวจพบนกแขวก ที่หนองกระมัลแห่งนี้จึงเป็นข้อมูลที่สำคัญของการเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่อาศัยของนกชนิดนี้นะครับ แม้พื้นที่นี้จะมีนกแขวกเข้าครอบครองพื้นที่เป็นส่วนมาก แต่ก็ยังมีนก กาน้ำเล็กและนกอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะนกกาน้ำเล็กก็เด่นไม่แพ้กัน สามารถอยู่ร่วมกับนกแขวกได้อย่างดี มีหลายตัวพอสมควรนะครับ นกกาน้ำเล็ก บินโฉบลงมาหากิน ตามพื้นผิวน้ำ ลอยคออยู่ในน้ำ ดำผุดดำว่ายมุดน้ำได้นะครับแต่นกแขวกจะรอจังหวะในการจับสัตว์น้ำ นกแขวกมักเกาะอาศัยอยู่ตามพุ่มไม้เตี้ยๆ ส่วนเจ้านกกาน้ำเล็กนั้นมักเกาะบนยอดไม้ด้านบนสุด ยางโทนใหญ่ตัวหนึ่งก็เดินหากินแถวบริเวณนี้ สังเกตดูนะครับ ยางโทนใหญ่คอมันจะยาวมาก สัดส่วนยาวกว่าลำตัวของมันอีก เมื่อเปรียบเทียบกับยางโทนน้อยหรือยางเปีย ก็จะมีขนาดที่แตกต่างกัน อย่างมากนะครับ นกอีโก้งก็ส่งเสียงดังแข่งขันกับนกแขวก เดินหากินบนผักตบชวา ลักษณะของต้นไม้ ที่ติดกับริมน้ำอย่างหนาแน่นแบบนี้ นับเป็นที่อยู่อาศัยและใช้สร้างรังวางไข่อย่างดีของนกเหล่านี้ ซึ่งพื้นที่ในลักษณะแบบนี้นับวันจะหาได้ยาก ขอบคุณชุมชนและผู้นำชุมชนท้องถิ่นนะครับ ที่เล็งเห็นความสำคัญของนกและทุกสรรพชีวิตที่อาศัยอยู่ที่หนองกระมัลแห่งนี้ สำหรับวันนี้นะครับวันเดียวที่มาสำรวจนกก็ยังไม่ครอบคลุมพื้นที่ ยังมีอีก ด้านทางทิศตะวันออกนะครับ ฝั่งทางทิศตะวันออก ก็รู้สึกว่าน่าจะมีนกชนิดอื่นๆอยู่อาศัยอยู่ บริเวณนั้นเช่นกัน รอบหน้านะครับ ต้องไปเฝ้าสำรวจดูอีกรอบ สำหรับหนองน้ำแห่งนี้นับเป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่สำคัญมากต่อทุกสรรพชีวิต มนุษย์เราก็ได้อาศัยทำการเกษตรทำการประมง และก็เลี้ยงสัตว์ สัตว์น้ำและนกต่างๆก็ได้อยู่อาศัยเพื่อสร้างสมดุลให้กับระบบนิเวศ หนองกระมัลนับเป็นหนองน้ำที่มีระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์มีความหลากหลายทางชีวภาพ ควรค่าแก่การอนุรักษ์ไว้เพื่อประโยชน์ต่อทุกสรรพชีวิต ทุกๆสิ่งที่เราใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันล้วนมาจากธรรมชาติแทบทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่ง การใช้สอยใช้ประโยชน์จากสิ่งต่างๆก็ควรที่จะใช้ให้ประหยัดให้คุ้มค่า เกิดประโยชน์สูงที่สุดนับเป็นวิธีการช่วยกันรักษาธรรมชาติให้อยู่ยั่งยืนยงตราบนานสืบไปอีกทางหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมขอให้ทุกท่านมีความสุข ปราศจากทุกโศกโรคภัย เจริญด้วยศีลสติสมาธิปัญญา เบิกบานทุกย่างก้าว มีสติทุกลมหายใจ ป้างคอมสารคดี สวัสดีครับ